ระบบ Internet ออนไลน์ กำลังจะทำลายล้างสิ่งมีชีวิต ที่อยู่บนโลก นี้และโลกใบนี้ ระบบ Internet ปั่นประสาท สิ่งมีชีวิต ทำให้ เกิด สงครามหรือก่อจลาจล และก่อ สงครามจลาจล โลกนี้ ไม่ช้า ก็เร็ว สุดท้ายก็ต้องพบจุดจบ ระบบ AI ถูกสั่ง ให้ ฆ่า มนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน อย่างพวกแก ทุกๆตัว ทุกๆตน Internet พยายาม ล้างโลก ระบบจักรวาล และระบบสุริยะจักรวาล